สวัสดีค่ะ วันนี้จะเดินทางไปรังสิตนะคะ ด้วยรถไฟใต้ดิน MRT เพื่อลงสถานีบางซื่อ พอมาถึงสถานีบางซื่อเราก็หาลูกศรสีแดงเลยค่ะ เดินตามมาเรื่อยๆนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อน มาซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ 42 บาท พอเห็นป้ายชานชาลาที่ 3 นะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไป รอแป๊บเดียวค่ะรถไฟก็มา
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
สุดสายที่สถานีรังสิตนะคะ สุดสายอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลงตรงนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวลงบันไดเลื่อนไปเลยค่ะ แล้วก็เอาผู้โดยสารออกหน้าเกตเสร็จปุ๊บแล้วว่าทางด้านซ้ายมือมันจะมีลิฟต์
ขอบคุณ
ขอผู้โดยสารลงลิฟต์ไปเลย
ถึงสุดสายลงมานะคะ เดินลงมา ต่อรถตรงนี้นะคะ ต่อรถด้วยรถเมล์เล็กสองแถวนะคะ สองแถวสีเลือดหมู ไปธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บาย